เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับได้เงินมาปุ๊บเอาไปฝากประจำพอครบปีผมก็เริ่มที่สร้างบ้านเลยคือผมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้แบบได้นานแค่ไหนครับมันไม่มีเงินถ้าไม่มีบ้านเนี่ยมันก็ยังมีที่อยู่ครับถ้าผม มีชีวิตที่ดีขึ้นผมก็จะไม่ไม่ทิ้งครอบครัวหรือว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องที่อยู่ข้างๆครับนอกจากร้องเพลงผมทำทุกอย่างนะพี่ผมขายทุกอย่างเลยผมไม่ไม่อายที่จะมากินตราบใดที่แฟนคลับยังเขาให้กำลังใจยัง support ผมก็จะร้องเพลงให้เขาถ้าวันหนึ่งมันไม่มีแล้วผมก็ไม่ไม่เอาแล้วก็คงพอ สวัสดีครับผมนันอนันต์ครับหรืออนันต์ ไมค์ทองคำครับผมวิ่งชนเผ่ากะเหรี่ยงครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปากกยอก็ได้ผมเกิดที่ดอยแม่ตอคีครับก็อยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ ผมประกวดไมค์ทองคำซีซั่นที่หกปีนั้นก็ได้ก็ได้แชมป์เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทครับหักภาษีทุกอย่างเรียบร้อยเหลือมา เก้าแสนห้าหมื่น นิดได้เงินมาปุ๊บเอาไปฝากประจำสภาพบ้านตอนที่ยังไม่ได้เข้ามานั่นลองก็โอ้ตามสภาพของคนบนดอยอะครับมันเป็นบ้านไม้ไผ่หลังคามุงด้วยใบหญ้าคาเนี่ยพอครบปีผมก็เริ่มที่สร้างบ้านเลยผมอยากให้พ่อกับแม่อยู่แล้วผมมาสร้างที่ใกล้ถนนละจากแม่สอดไปแม่สี่เหลี่ยงนี่แหละพอสร้างไปปุ๊บอะช่างเหมือนเขาทิ้งงานนะครับแล้วผมก็หาช่างใหม่ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นไปนิดนึงคือเงินรางวัลก็หมดนะคุณแม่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 แฟนคลับช่วยทุกๆคนนั่นแหละเป็นคนทำให้ผมนะ คือผมไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้แบบได้นานแค่ไหนครับมันไม่มีเงินถ้าไม่มีบ้านเนี่ยมันก็ยังมีที่อยู่ครับแต่ถ้าผมมีเงินล้านหนึ่งเนี่ยเราก็เก็บไว้อย่างเงี้ยบางทีเราไปซื้อโน่นซื้อนี่อย่างเงี้ยซึ่งบางทีบางอย่างเราซื้อไปแล้วมันไม่มูลค่ามันลดอะอย่างเช่นผมซื้อรถอย่างเงี้ยมันจำเป็นกับชีวิตประจำวันก็จริงแต่ว่าเวลาซื้อปุ๊บจากมือหนึ่งเราขายต่อราคามันก็เป็นมือสองละอยากสร้างบ้านก่อนอยากได้ที่มันมั่นคงก่อนนะครับหลังจากสร้างบ้านให้แม่เสร็จปุ๊บตอนนี้ก็สร้างให้พี่ชายแล้วก็พี่สาวเป็นความตั้งใจของผมแล้วอยากจะทำให้พี่ทุกๆคนตอนที่ผมได้เข้าไปไมค์ทองคำครับผมก็พูดเสมอว่าถ้าผม มีชีวิตที่ดีขึ้นผมก็จะไม่ไม่ทิ้งครอบครัวหรือว่าจะไม่ทิ้งพี่น้องที่อยู่ข้างๆครับ มาในน้ำใจจากแม่แม่แฟนคลับทุกๆคนที่ให้มาผมก็เอามาเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆสร้างทีละนิดทีละนิดนอกจากร้องเพลงผมทำทุกอย่างนะพี่ผมขายทุกอย่างเลยมันจะเป็นพริกโคกลิปสติกก็ขายนะพี่ผมไม่ไม่อายที่จะมากินอนาคตข้างหน้าครับผมกลัวว่าจะต้องใช้เงินอีกเยอะมีหลานผมหลายๆคนเลยที่ต้องเรียนต่ออันไหนที่ผมสนับสนุนได้ผมก็จะสนับสนุนเขาเต็มที่เมื่อก่อนเราซื้อของมันราคาเท่านี้พอมาวันนี้ก็โอ้โหมันสูงกว่าปีเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะแล้วเราไม่คิดไปข้างหน้าสักยี่สิบปีเงี้ยถ้าผมมีอายุผมยังแค่สี่สิบอย่างเงี้ยแล้วของมันจะแพงขึ้นขนาดไหนครับอายุน้อยอยู่ก็เลยยังหารายได้เสริมที่ยังใช้จ่ายในทุกวันนี้ก่อนแต่ตัวที่เราได้ค่าที่ร้องเพลงวันนั้นเราก็เก็บไว้เผื่ออนาคตนะครับ เงินเก็บแบบมันมีไม่เยอะแต่ว่าผมจะมีผมมีบ้านนี่แหละครับอยู่ที่ในตัวเมืองแม่สอดแล้วก็มี ที่เดี๋ยวผมก็ซื้อไว้คือเผื่ออนาคตคือผมมองว่าซื้อพวกนี้ดีกว่าคืออย่างน้อยอนาคตมันก็ขึ้นผมก็จะไปไปทุนการศึกษาให้กับน้องๆบ้างครับโรงเรียนเก่าผมแหละเพราะว่าเราเราเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเรารู้ว่าเด็กเด็กคือเขาต้องการอะไรเขาขาดอะไรคือน้องๆที่อยู่บนดอยไม่ว่าจะโอกาสหรือว่าอะไรหลายอย่างมันเทียบกับข้างล่างไม่ได้ในส่วนของโรงพยาบาลผมก็ไปบริจาคค่าค่าละหมื่นสองหมื่นผมก็ทำมาตลอดตรงนี้ทำเท่าที่ผมมีกำลังชีวิตตอนนี้ก็ดีดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะหน้ามือเป็นหลังมือขอบคุณโอกาสครับตราบใดที่แฟนคลับยังเขาให้กำลังใจยัง support ผมก็จะร้องเพลงให้เขาเพราะถ้าเขามีความสุขกับการที่ผมร้องเพลงให้เขาผมก็ยังอยากทำอยู่ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีแล้วผมก็ไม่ไม่เอาแล้วก็คงพอ